ไหน ดูไอ้เจ้าวิ่ง โอ้ยเจ้าวิ่งสวยจังเลย ไปละ เปื้อนเปื้อน มาทางนี้ มาทางนี้ไม่ต้องมุด เปียกหมดแล้ว ดูข้าวสวยข้าวสวยจะพยายามไปห้าม กลัวพ่อกับลูกจะทะเลาะกัน สวยออกมาลูกเขาไม่ได้ทะเลาะกันลูก สวย สวยเอ้ย สวยเขาเล่นกันอยู่ลูก เขาไม่ได้ทะเลาะกัน ข้าวสวย <laughs> ไหนไปไหนละ ข้าวสวยเขาไม่ได้ทะเลาะกัน อย่าไปห้ามเขาลูก เขาไม่ได้ทะเลาะกันลูกเขาไม่ได้ทะเลาะกัน เขาเล่นกันเฉยๆ โอ้แม่สวย แม่สวยสวยจังเลย สวยสวยจังเลยลูกสวยจังเลยสวยจังเลย ไม่สวยได้ไงค่าตัดผมตั้ง1,000 กว่าบาทใช่ไหม ไหนขอมือยายสิ ขอมือยายสิลูก เอ้าไม่เล่นแล้วเหรอ ฮะ เหนื่อยละ เหนื่อยละ ไปพัดลมไป ไปพัดลมไป ไม่ต้องไปห้ามเขาหรอก เขาไม่ได้ทะเลาะกันลูกเมื่อเช้า เขาเล่นกัน ดูหู ดูหู แม่สวยเนี่ย มันจะสกปรกอย่าไปวิ่งกับเขานะลูกนะ เนี่ย อาบน้ำมาใหม่ๆ ไม่วิ่งละ <laughs> เจ้าเหนื่อย <laughs> ดูมันเหนื่อย ไปหาข้าวสากลูกมา มาเร็ว หาสากเร็ว สวย สวยมานี่ สวยมานี่ อย่าเข้าไปสกปรก มานี่ ออกมานี่ลูก ออกมานี่ อากาศหนาวเลย มาทางนี้ ทางนี้ มานี่เร็ว หาสากเร็ว มาหาสากน้อยเร็ว เช้าๆมาเล่นกับสากน้อยเร็ว ตั้งแต่ก็สากมาฝนตกทุกวันเลยไม่มีวันหยุดเลย ไปเข้าไป สกปรกหมดแล้วค่ะ ไปเลยไปเลยไปนอนตากพัดลมไป เหนื่อยแล้วลูก ไป มาเร็วมาเร็ว นอนพัดลมเร็ว